พี่น้องมื้อนี้เอาสูตรตั้งลูกปืนรอนามาฝากพี่น้องนะมื้อนี้นะตัวนี้เด็ดให้นะครับนะพี่น้องนะนี่ครับนี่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 แบบนี้ครับนี่ น้ำหนักตัวนี้นี่ หนึ่งกิโลครับอีกหนึ่งขีดนะครับนะนี่เนี่ยตัวทวงมันนะครับนะนี่ตัวนี้ครับนี่โอเคนะครับอันดับแรกเขาเขาขันลูกปืนเข้าไปก่อนนะครับนะนี่ขันขันเข้าไปก่อนนี่นี่มันจะหูซึกว่าสุดนะครับนะมันจะหูซึกว่าสุดเนี่ยมันสุดแล้วครับนี่มันแน่นแล้วครับนี่นี่นี่ครับแน่นแล้วครับนี่บางคนนะขันจนมันแน่นเนี่ย ลูกปืนมันแตกได้นะครับนะลูกปืนมันน้อยโอเคนะครับนะนี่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 เอาเอาตัวนี้ห้อยไว้ข้างหน้านะครับนะนี่นะ สูตรนี้สูตรนี้มาจากไสวะติ มาจากประสบการณ์ครับนี่เฮ็ดมาตลอดครับนี่โอเคนะครับนะเข้าค่อยๆขันออกนะครับนะเนี่ยขันไปไปแน่นแล้วครับนี่นี่เนี่ยมันบ่ลงนะครับนี่มันลอยแล้วครับนี่นี่มันลอยก้นมันลอยแล้วครับนี่ ค่อยๆขันออกนะครับนะพี่น้องนะขันค่อยๆขันออกครับ นี่ครับนี่ไหลลงไปแล้วครับนะโอเคครับนี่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 ไหลลงไปแล้วครับนี่นี่มันยังแน่นอยู่ครับนี่น้อยนึงโอเคใกล้อีกน้อยนึงนี่ นี่โอเคครับนี่นี่ครับโอเคนะเนี่ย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 นี่ครับนี่เนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยครับนี่โอเคนะครับนะนี่นี่มันยังแน่นอยู่ครับอีกนิดนึง นี่โอเคครับ นี่ นี่ครับนี่นี่ นี่ครับโอเคครับนี่เอาค้อนตีบาดนี้เอาค้อนตีบาดนี้นี่นี่ นี่นี่ ค้อนตีแล้วก็โยกเบิ้งครับนี่โอเคแล้วก็หมุนเบิ้งนี่ลื่นปื๊ดเลยครับนี่นี่แก้วน้ำขวดเดียวบ่เสียเงินจบข่าวแก้ว